ออกใหม่1,500,000ทอน1,000
โอ้โห
มา690,000ขาย
690,000พี่ได้ขับฮุนไดแล้วนะ
ต้นเล็กไม้วิ่ง 79,000โล
เดี๋ยว
ไม้79,000โล
ไม่79,000 โล เฮ้ยทำไมรถสวยจังอ่ะ
ดูเบาะต้นดูเบาะแผ่นเบาะให้เขาดูดิ
อุ้ย อุ้ยดูดิ โอ้โห โอ้ยบอกกี่แถวเนี่ย1 2 3 แถว
เบาะ3แถวด้านหลังนะรวมหน้าเป็น 4แถวต้นดูงานเบาะเลย
โอ้โห ล้มไหน โอ้ดูเบาะ
ใครที่รักครอบครัวนะครับเหมือนผมนะพาครอบครัวไปไหนมาไหนนะด้วยงบราคารถกระบะแคปครับ
โอ้โห
กระบะแคปวันนี้ไปซื้อเท่าไหร่
โอ้โห
690,000เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้720,000ครับ วันนี้เราซื้อฮุนไดราคา690,000ตัวนี้เป็นตัว 2.5 Elite เครื่องดีเซลไมล์วิ่ง 70,000 โลครับ
โอ้โห
ไม่ 70,000
ไม่70,000ไม่น้อยมาก
ไม่คิดปะ ไม่คิดปะ
พี่นะ ไม่70,000นะพี่นะ
เนี่ยไม่ 70,000
ไม่70,000เพราะว่าอยู่บนสวยพี่ดูคอนโซลหน้าดิ
คิดปะ ประหยัดเกินครึ่งไหมเจ๊
ประหยัดเกินจริง
ดูดิดูข้างบน
โอ้ยดูข้างบน
ดูเบาะเลยดูเบาะดูเบาะดูเบาะ โอ้สภาพได้
ดูเบาะ
รุ่นได้ปีได้สภาพได้
ให้ดูใกล้ๆนะพี่นะไม่มีรอยเลย
690,000ครับ
690,000พี่
เอาไปเลย
ใครได้คนนั้นโชคดีนะ
ต้นดูยางมิชลินไหม
ดู เดี๋ยวเอายางมิชลินอีก
เห็นยาง205 70 16อ่ะมาใกล้มาต้นแป๊บเดียวอ่ะฝาโบไม่แกะน็อต รถไม่ดีที่ไม่ขาย
ครับผม
ดูห้องเครื่อง ดูเองกับตาเลยเครื่องดีเซล
นี่นะ โอ้ใหม่จริง
เขา ซื้อให้1,500,000เราซื้อ 690,000ต้นถ้าขี่อ่ะเขาซื้อเราซื้อ690,000 ขี่3ปีขาย490,000ซีเรียสไหม
ใหม่จริง ครับผม
ซีเรียสไหม
ไม่ซีเรียสนะพี่นะ
แล้วมันจะเหลือ490,000ไหม
มันจะเหลือไหมพี่มันจะเป็นอย่างนั้นไหมไม่ผมไม่น่าใช่นะพี่นะดูไฟตาดิ
เป็นยังไงไหม ดู ไปเปิดประตูฝั่งโน้นเนี่ย
โอ้โหดูดิ พี่ดูดิ โอ้โห ผมว่ารถคนมีตังค์
มีอยู่แล้วดิ <laughs> ไม่มีทำแบบนี้อ่ะ
รถคนมีตังค์ดูดิ
เห็นไหม
โอ้โหดู
ไม่ใช่รถยึดนะจ๊ะ
พื้นดูพื้น
ดูพื้นครับ
พี่ดูพื้น
คนใดครับ
ฮุนได
ก็เขาซื้อมา1,500,000เขามีตังไง
ดูเบาะแถว 3
มา เรามีแต่รู้จักใช้ดีกว่า
มีเบาะแถว4 อยู่ด้านหลัง โอ้โห
เราก็มีเหมือนกันแต่รู้จักใช้
เรามีเหมือนกันแต่เรา
นะอยากได้ความประหยัด เขาเจ็บให้เรา800,000กว่าละมา
ครับผม
เราซื้อ690,000เราฉลาดไง
อ่ะ
ขี่กี่ปีก็ขายได้500,000กว่าครับ
ครับผมวาง200,000ผ่อนเท่าไหร่ครับเฮีย
ผมตอบเลยพี่ถ้าพี่วาง200,000นะ พี่ผ่อน72งวดนะครับ 11,400วาง 200,000นะ
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าพี่ผ่อน84งวดนะ10,000ถ้วน
ครับผม
10,000ถ้วนเอาไปเลย
เอาไปเลยพี่
วาง 200,000